ลงดาบแล้วกำนันนกไล่ออกราชการทันที อนุทินสั่งเดือดปล่อยไม่ได้ วันที่ 8 กันยายน 2566 คืบหน้าล่าสุดกรณีกำนันนกนครปฐมมอบตัวกับตำรวจ ล่าสุดเจ้าหน้าที่คุมตัวนายประวินจันทร์คล้ายหรือกำนันนก คนดังนครปฐมผู้ต้องหาในเอี่ยวคดียิงตำรวจทางหลวงเสียชีวิต ซึ่งถูกแจ้งข้อหาเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่น โดยทันทีที่กำนันนกลงจากรถมา สื่อมวลชนพยายามเข้าไปสอบถามว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่ ได้สั่งการให้หน่องท่าผา ลูกน้องคนสนิทก่อเหตุยิงตำรวจหรือไม่ ทว่ากำนันนกไม่ตอบอะไรเลย มีสีหน้าเรียบเฉย ก่อนจะถูกควบคุมตัวขึ้นไปห้องสอบสวน ขณะเดียวกันทนายความและครอบครัวกำนันนกก็ได้เดินทางมาพร้อมกันกับกำนันนกด้วย ซึ่งทีมข่าวก็พยายามสอบถามทนายความและครอบครัว แต่ทั้งหมดปฏิเสธการตอบคำถามสื่อมวลชน และมีสีหน้าเคร่งครัด นักข่าวพยายามถามอีกว่าวันเกิดเหตุได้อยู่ในที่เกิดเหตุหรือไม่ แม้กำนันนกส่ายหน้าปฏิเสธว่าตนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คืนวันนั้น